สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Elden Ring Video ครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Top ไฟว์ Series อาวุธที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คืออาวุธสาย INT ครับผม ซึ่งอาวุธสาย INT ในเกม Elden Ring เนี่ยเป็นอีกหนึ่งประเภทอาวุธที่สามารถทำ damage ได้สูงมากๆเลยนะครับ รวมไปถึงข้อดีของมันถ้าเราบิวตัวเองมาเป็นสาย INT เรายังสามารถใช้พวก magic หรือว่าเวทมนต์ได้ด้วยนะครับแต่อาวุธสาย INT ที่เราจะมาดูกันในวันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้รวมพวกเวทมนต์ magic แล้วก็พวกไม้เท้าคทามานะครับอันนั้นเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งเลย แต่อาวุธที่เราจะมาดูกันก็คืออาวุธพวกประเภทดาบพวกประเภทหอกนะครับที่มันมีค่า status base เป็นสาย INT ที่เราจะต้องบิวสาย INT แล้วมันจะแรงประมาณนั้นครับผมโอเคครับผมเราไปดูกันเลยดีกว่า Top ไฟว์ อาวุธชิ้นแรกที่เราจะมาดูกันนะครับอาวุธชิ้นนี้มีชื่อว่า Wing of Astel ครับผมอาวุธชิ้นนี้เนี่ยเป็นอาวุธประเภท Curve Sword นะครับ เป็น Curve Sword อันเล็ก ค่า Status Attribute Scaling ของเขานะครับ จะมี Int มาที่ค่า B เลยนะครับ Dex C และ Strength E ครับผม มีค่า Stat เริ่มต้น Require นะครับ Int ยี่สิบ Dex สิบเจ็ด และ Strength เจ็ด ครับผม ซึ่ง skill หลักๆของเขานะครับ จะมีชื่อว่า Nebula นะครับ skill นี้เนี่ยมันจะเป็นการปล่อยเวทมนต์เนบูล่าออกไปรอบๆตัวเรานะครับ ไม่ใช่รอบตัวเราหรอกก็คือด้านหน้าเรานะครับ เป็นแบบโค้งๆนะครับ และหลังจากนั้นมันจะระเบิดออกนะครับ และทำ damage เป็นรูปแบบเวทมนต์ครับผม ซึ่งข้อดีหลักๆของอาวุธชิ้นนี้เลยนะครับ ก็คือท่าเนบูล่านี่แหละ มันเป็นท่าที่ใช้ เอฟ พี ค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ใช้ได้อย่างรวดเร็วมากๆเลย และ damage ของเขาเนี่ยก็ทำออกมาได้ในระยะค่อนข้างกว้างเลยครับผมซึ่งมันก็เป็นอาวุธที่เหมาะมากๆนะครับ ถ้าเราจะเอาไปเล่นในสถานการณ์ที่เราอาจจะต้องจัดการกับ monster หลายๆตัวนะครับ ศัตรูหลายๆตัวมาพร้อมๆกัน รวมไปถึงบางครั้งนะครับ มันจะมีบอสบางตัวที่เราจะต้องต่อสู้สองตัวพร้อมกันแบบนี้ เออ อาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธที่เหมาะสมมากๆเลยนะครับ เราสามารถใช้ท่าครั้งเดียวทำ damage ได้เป็นวงกว้างนะครับ ไม่เปลือง เอฟ พี ด้วยและนอกจากนี้นะครับ การชาร์จโจมตีของ Wing of Astel เนี่ย มันจะเป็นท่าพิเศษออกมาด้วยนะครับ ถ้าเราชาร์จโจมตีมันจะเป็นการปล่อยคลื่นเวทมนต์ออกไปนะครับ ถ้าเราชาร์จนานมันจะโจมตีออกไปสองฮิตเลยด้วยกัน แต่ถ้าเราแค่กดโจมตีปกติไม่ได้กดค้างเอาไว้นะครับ มันจะเป็นการส่งคลื่นออกไปแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่าที่มีประโยชน์มากๆเลย ซึ่งวิธีการจะได้มาของอาวุธชิ้นนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องลงไปที่เมืองน็อกคลอนก่อนนะครับ ซึ่งมันเป็นเมืองใต้ดินซึ่งวิธีการเปิดทางลงไปที่เมืองนี้เนี่ย เราจะต้องลงไปทางที่มันเปิดออกหลังจากที่เราชนะ General Radahn แล้วนะครับ ซึ่งมันก็มีวิธีลงไปที่เมืองนี้ได้หลายทางนะครับ แต่ว่าทางที่เราไปแล้วเราจะได้อาวุธชิ้นนี้เนี่ย ก็คือเราจะต้องลงไปทางที่เปิดออกหลังจากที่เราชนะ General Radahn ก่อนนะครับ และ top five อาวุธสาย INT ลำดับที่สี่นะครับ อาวุธชิ้นนี้ผมขอยกให้ Royal Great Sword ครับผม อาวุธชิ้นนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่หน้าตาดีที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นอาวุธประเภท Colossal Sword ครับผม ถ้าให้เรื่องหน้าตาอย่างเดียวเนี่ยเขาอาจจะอยู่อันดับที่ หนึ่ง หรือว่าติด top top ของเกมเลยนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นเลยเป็นดาบที่สวยมาก อาวุธชิ้นนี้เนี่ยการจะได้มาของเขาเนี่ยจะค่อนข้างไกลหน่อยนะครับ จะเป็นอาวุธชิ้นสุดท้ายที่เราจะได้มาจาก questline ของแม่มดรานีนะครับ อาวุธชิ้นนี้เนี่ยเป็นอาวุธที่แบรดถืออยู่นะครับ ก็คือตัวที่เป็นหัวหมาป่า เออ ตัวนั้นแหละเป็น เอ็น พี ซี ตัวนั้นนะครับ skill ของเขาเนี่ยมีชื่อว่า Wolf Assault นะครับ จะเป็นการกระโดดแล้วก็เอาดาบปักลงไปพร้อมกับระเบิด Frost Expo ออกมานะครับ เป็นการระเบิดธาตุน้ำแข็งออกมารอบๆตัวนะครับ ซึ่งท่านี้เนี่ยจะมีด้วยกันสอง combo นะครับ จะมา สองฮิตติดกันเลย ไม่สามารถใช้ฮิตเดียวได้นะครับ กระโดดจิ้มลงไปก่อน แล้วก็ระเบิดน้ำแข็งออกมา ซึ่งข้อดีมากๆของอาวุธชิ้นนี้นะครับก็คือท่า Wolf Assault นี่แหละ ท่านี้เป็นท่าที่แรงมากนะครับ และใช้ เอฟ พี น้อยมาก ใช้แค่ สิบห้า เองนะครับ ใช้แค่ สิบห้า แต่ damage เราได้ถึง สองฮิตนะครับ คือเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลย เรามาดูรายละเอียดตัวดาบคร่าวๆกันดีกว่านะครับ ค่า scaling ของเขาเนี่ยจะเป็น int C strength C dex D นะครับ ค่า stat เริ่มต้นเนี่ยจะ require strength สูงหน่อยนะครับ จะเริ่มที่ ยี่สิบหก เลย ค่า dex สิบแปด และ int ยี่สิบสอง ครับผม ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมคิดว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยจริงๆ เป็นอาวุธที่เราสามารถเล่นได้ตั้งแต่แรกจนถึงจบเกมเลยนะครับ เป็นอาวุธที่ damage แรงมากนะครับ เราแค่หาจังหวะในการกลิ้งไปกลิ้งมานะครับ รอจังหวะที่แบบสวนเคาน์เตอร์ถ้า Wolf Assault กระโดดใส่ตอนที่ monster มันแบบเข้าสู่แอนิเมชันหลังจากมันโจมตีอะไรประมาณนี้นะ ผมคิดว่าเป็นอาวุธที่ใช้ง่ายมากนะครับอาวุธชิ้นนี้ รวมไปถึง เอฟ พี cost มันต่ำจริงๆนะครับ แค่ สิบห้า เองและ damage มันสูงครับผม มันก็เลยได้อยู่ในอันดับที่ สี่ นะครับ และอาวุธ top ห้า อันดับที่ สาม นะครับ ผมขอยกให้ Sword of Night and Flame ครับผม อาวุธชิ้นนี้เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่โหดมากๆเลยนะครับในเกมนี้ ซึ่งข้อดีหลักๆ มากๆของเขาเลยเนี่ย Sword of Night and Flame เป็นอาวุธที่มี skill สอง skill นะครับ เทียบกับอาวุธชนิดอื่น อาวุธชนิดอื่นเนี่ยจะมีแค่ skill เดียวนะครับ ซึ่งวิธีการใช้ skill ของ Sword of Night and Flame เนี่ยเราจะต้องกดใช้ skill ก่อนนะครับ แล้วก็กด อาร์ หนึ่ง หรือ อาร์ สอง นะครับ มันจะเลือกได้ว่าเราจะใช้แบบไหน การกดใช้ skill เนี่ยมันจะเป็นแค่การตั้งท่านะครับ ถ้าหลังจากนั้นกดใช้ อาร์ หนึ่ง เนี่ยมันจะเป็นการชาร์จเวทมนต์นะครับ แล้วก็ยิงออกไปตรงๆ ซึ่งเป็นท่าที่แรงมากนะครับ ส่วนถ้าเรากด อาร์ สอง เนี่ยมันจะเป็นการตวัดดาบปล่อย flame หรือว่าไฟออกมานะครับ อาวุธตัวนี้เนี่ยมี สอง skill เป็นเวทมนต์กับไฟครับผม ซึ่งถ้าเรามาดูค่า stat ของเขาเนี่ยมันจะมี int ยี่สิบสี่ แล้วก็ค่า faith ที่ ยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเล่นเป็นสาย faith ก็ได้สาย int ก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าเอามาใส่ไว้ในสาย int น่าจะดีกว่านะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีค่า stat เริ่มต้นนะครับ strength สิบสอง แล้วก็ dex สิบสอง ด้วย ค่า scale attribute เนี่ยมันจะไป int C แล้วก็ faith C นะครับ เราจะเล่นสายไหนเลยก็ได้นะครับ เป็น int หรือ faith ก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวค่า attack power ของเขาเนี่ย เวลาเราโจมตีธรรมดาเนี่ย มันจะออกมาเป็น สามธาตุเลยนะครับ เป็น physical เป็น magic แล้วก็เป็นธาตุไฟครับผม ซึ่งก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าสกิลของ Source of Night and Flame เนี่ยมันเป็นสกิลที่ดีมากนะครับ ซึ่งตัวสกิลจะมีชื่อว่า Night and Flame Stance นะครับ ต้องตั้งท่าก่อนแล้วก็ใช้เป็น Night หรือจะเป็น Flame นะครับ เป็น Night ก็จะยิงเวทออกไป เป็น Flame ก็จะปล่อยไฟออกไปนะครับ ไอตัวเวทเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับการโจมตีเป็น single unit มากกว่านะครับ ถ้าเป็นตีบอสหรือว่าเป็น monster ตัวใหญ่ๆ ตัวเดียวเนี่ยใช้อันที่แบบยิงตรงๆแรงกว่า แต่ว่าตัวไฟเนี่ยมันจะออกมาเป็นวงค่อนข้างกว้างเลยนะครับ เหมาะในสถานการณ์ที่เราจะไปต่อสู้กับศัตรูหลายๆตัวนะครับ ปล่อยไฟทีเดียวก็คือได้ราบทั้งหน้ากองตรงนั้นเลยนะครับ ซึ่งวิธีการได้มาของ Source of Night and Flame เนี่ยก็จะได้มาค่อนข้างเร็วตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะครับ เริ่มเกมมาเราวิ่งไปเก็บเลยยังได้เลยนะครับ แต่ว่าก็อาจจะเสี่ยงหน่อย เราจะต้องไปที่ปราสาทด้านบนของ Lake of Lunaria นะครับ ก็คือ Caria Minor นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ในบ้านนะครับ ตรงกลางตรงประมาณตรงอันนี้เลย ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับเนี่ย อืม มันจะอยู่ในบ้านตรงกลางที่มีมือเฝ้าอยู่นะครับไอ้เจ้าพวกมือยักษ์เนี่ย ซึ่งวิธีการที่จะไปเก็บมันได้นะครับ เราจะต้องเข้ามาจากทางหลังคาด้านบนนะครับ ถ้าเรายังไม่เคยเปิดประตูมันมาก่อนหน้านี้ เราจะต้องผ่านตัวปราสาทเนี่ยไปสักพักก่อนนะครับ หลังจากที่เราไปถึงทางปราสาทด้านบน มันจะมีจังหวะให้เรากระโดดลงมาที่บ้านตรงนี้นะครับ เป็นอาวุธที่ได้มาค่อนข้างรวดเร็วเลย และสุดยอดอาวุธสาย INT อันดับที่สองนะครับ ผมขอยกให้ Moonveil คาตานะครับผม อาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธประเภทดาบคาตานะนะครับ มีค่า Int Scale มาที่ B แล้วก็ Dex B นะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นอาวุธที่ผมใช้ผ่านเกมรอบแรกมาเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นอาวุธที่ผมใช้เยอะมากๆเลย อาวุธชิ้นนี้มีค่า Stat Require มาที่ Int ยี่สิบสาม นะครับ Dex สิบแปด Strength สิบสอง ครับผม ซึ่ง damage ที่เขาฟันออกมาเนี่ยก็จะเป็น Physical กับ Magic นะครับ ข้อดีมากๆของอาวุธชิ้นนี้เลยก็คือท่าสกิลการโจมตีของเขานะครับ สกิลการโจมตีของเขาเนี่ยจะมีชื่อว่า Transient Moonlight ครับผม จะเป็นการโจมตีเหมือนกับดาบคาตานะทั่วไปเลย แต่จะมีการปล่อยเวทมนต์ออกมาด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการใช้ของ Transient Moonlight เนี่ยจริงๆแล้วมันคือท่า Unsheath ของอาวุธคาตานะเลยนะครับ ท่าเก็บดาบนั่นเอง ถ้าเรากดใช้สกิลปุ๊บมันจะเป็นการเก็บดาบนะครับ หลังจากนั้นเราเลือกได้ว่าเราจะกด อาร์ หนึ่ง หรือ อาร์ สอง นะครับ ถ้าเรากด อาร์ หนึ่ง มันจะเป็นการฟันออกมาแนวนอนนะครับ จะมีคลื่นครึ่งวงกลมฟันออกมาด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมมองว่ามันเอาไว้ใช้ตีมอนทีละหลายตัวนะครับ กด อาร์ หนึ่ง เนี่ยมันจะเบากว่า แต่ถ้าเรากด อาร์ สอง มันจะเป็นการฟันออกมาในรูปแบบแนวตั้งนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะทำ damage ได้แรงกว่า แต่จะ cost เอฟ พี มากกว่านิดหน่อยเองนะครับ สิบสอง กับ สิบห้า ซึ่งก็นะครับอย่างที่ได้รู้ๆกันนะครับว่า Unsheath เนี่ยถ้า หลักของอาวุธดาบพวกคาตานะเนี่ยมันเป็นท่าที่ดีมากอยู่แล้วนะครับ เรามา boost up โดยการเปลี่ยนจาก Unsheath ธรรมดามาเป็น Transient Moonlight เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการ boost up ให้ท่านี้มันดีขึ้นนะครับ ซึ่งมันเป็นท่าที่ดีมากอยู่แล้วนะ และนอกจากนั้นเนี่ยพอมันเป็น Transient Moonlight นะครับคลื่นครึ่งวงกลมที่เราฟันออกมาเนี่ยมันมีระยะไกลออกไปอีกนะครับ ซึ่งทำให้ใช้ได้ง่ายมากๆเลย แล้วตัวดาบเองเนี่ยก็ยังมีค่า blood loss ติดมาด้วยนะครับที่ ห้าสิบ เป็นอาวุธที่ต้องเรียกว่าโหดมากๆนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนไปหามาลองใช้กันดูนะครับ ถ้ายังไม่เคยใช้ และหนึ่งข้อดีของมันนะครับก็คือมันเป็นอาวุธที่ได้มาค่อนข้างเร็วเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นเกมเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ต้องจัดการบอสตัวไหนเลยวิ่งมาเก็บอาวุธชิ้นนี้ก่อนเลยนะครับ ซึ่งไอ้เจ้า Moonveil Katana เนี่ยมันจะอยู่ในถ้ำใน map Caelid นะครับ ซึ่งจะมีชื่อว่า Gael Tunnel นะครับ เราแค่ไปให้สุดถ้ำนะครับ จัดการกับบอส บอสตัวใหญ่สุด แต่บอสค่อนข้างโหดหน่อยนะครับ ถ้ามาตั้งแต่ต้นเกม เพราะว่าบอสเนี่ยมันคือมังกรพ่นไฟนะครับ คือกิ้งก่าพ่นไฟ หลังจากที่เราจัดการในกิ้งก่าพ่นไฟนี้ได้แล้ว เราก็จะได้ Moonveil Katana มานั่นเองนะครับ และสุดยอดอาวุธสาย INT อันดับหนึ่งนะครับ ผมขอยกให้ Dark Moon Great Sword ครับผม อาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธประเภท Great Sword นะครับ ประเภทดาบใหญ่ สาเหตุหลักๆที่ผมยกให้อาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธอันดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าความง่ายในการใช้ของมันนั่นเองนะครับ เป็นอาวุธที่ไม่ต้องการบิวอะไรเลยนะครับ ความง่ายของเขาคือไม่ require เอฟ พี cost เลยก็ว่าได้นะครับ require นิดหน่อยนะครับ ตอนเริ่มต้นแค่นั้นเอง ซึ่งสกิลของอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมีชื่อว่า Moonlight Great Sword นะครับ ตัวดาบตอนแรกเนี่ยมันจะไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้สกิลมันก็จะเป็นเหมือนแค่ดาบใหญ่ปกตินี่แหละ แต่ถ้าเราใช้สกิล Moonlight Great Sword นะครับ มันจะเป็นเหมือนการเรียกพลัง Moonlight มาใส่ดาบเรานะครับ และหลังจากนั้นการโจมตีใหญ่ของเราเนี่ยเวลาเรากด อาร์ สอง ค้างเอาไว้นะครับ แทนที่จะมันเป็นการฟันธรรมดา มันจะเป็นการเหวี่ยงคลื่น Frost Build ออกไปนะครับ มันจะเป็นการเหวี่ยงคลื่นเวทมนต์ออกไปนั่นเอง ซึ่งไอ้คลื่นเวทมนต์อันนี้เนี่ยมันเป็นการชาร์จโจมตีนะครับ เรากดช้ามันก็ตีเบา เรากดชาร์จนานมันก็แรงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถ build up สายชาร์จได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยการชาร์จโจมตีเนี่ยมันไม่เสีย เอฟ พี นะครับ เรากดใช้ท่าครั้งเดียวนะครับ พอเราเรียกพลังลงมาที่ดาบแล้ว หลังจากนี้เราไม่เสีย เอฟ พี เลยนะครับ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ ไม่ต้องไป worry เรื่อง เอฟ พี เลย เรามาดูstatus คร่าวๆของเขากันดีกว่านะครับ ค่า attribute scaling ของเขาเนี่ยมาที่ int B นะครับ strength กับ dex เป็น D ส่วนค่า stat เริ่มต้นเนี่ยจะมีค่า int มาสูงหน่อยนะครับ int มาที่ สามสิบแปด และ strength สิบหก dex สิบเอ็ด ครับผม และนอกจากนี้เนี่ยเขายังติดค่า frost build up มาด้วยนะครับ ในการโจมตีปกติเราสามารถทำให้ติด frost blight ได้นั่นเอง ซึ่งวิธีการได้มาของอาวุธชิ้นนี้นะครับสำหรับ Dark Moon Great Sword เนี่ยเราจะได้มาจากรานี Quest Line นะครับหรือว่า Quest ของแม่มดรานีนั่นเอง หลังจากที่เราทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับผ่านเมืองน็อกคลอนมาแล้วเนี่ยเราจะมาโผล่ที่ map ด้านบนตรง Lake of Lunaria นะครับเป็น map ที่ต้อง access ผ่าน quest ตรงนี้เท่านั้นนะครับพอเรามาตรงนี้เนี่ยเราเข้าไปคุยกับรานีอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากนั้น เขาก็จะให้ดาบอันนี้กับเรามานะครับ ซึ่งเราจะได้ดาบอันนี้เนี่ยมาก่อนที่เราจะได้ Royal Great Sword นะครับ เพราะว่า Royal Great Sword เนี่ยเราจะได้มาจากแบรดนะครับ หลังจากนั้นเราจะต้องไปจัดการกับเขาอีกทีนึง แล้วเราก็จะได้ Royal Great Sword มานั่นเองนะครับ มันเป็น quest เดียวกัน แต่เราจะได้มา สอง ดาบนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ อาวุธ top five ที่ผมเอามาแนะนำให้เพื่อนๆในวันนี้นะครับ สาย INT เป็นอีกหนึ่งสายที่เล่นสนุกมากๆเลยนะครับ ข้อดีของอาวุธสาย INT เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะมีระยะค่อนข้างไกลนะครับ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันในคลิปนะครับ ต้องบอกว่าเล่นง่ายจริงๆนะครับ แล้วก็ damage ก็โหดมากด้วย โอเคครับผม ถ้าไงวันนี้ขอตัวก่อนแล้วนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Elden Ring วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ